เวลาเราไปซื้อนะ เราไม่ค่อยเจอนะคะ ที่เป็นแบบผัดขี้เมาหมูสับอะ แต่พอมาทำกินเองแล้วแบบเฮ้ยเออดีอะ ไม่ว่าจะทำรับประทานเองหรือทำขายนะคะ บอกได้เลยว่า เมนูนี้ดีจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เชฟแว่น and มนุษย์เมีย และวันนี้เชฟแว่นจะมาพาพวกเราทำอะไรคะ
ผัดขี้เมาจ้ะ
ผัดขี้เมานะคะ ซึ่งปกติแล้วผัดขี้เมาเนี่ย เรามักจะใส่เป็นหมูชิ้นนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นผัดขี้เมาหมูนะ ปกติจะใส่แค่เป็นหมูชิ้นนะคะ แต่ว่าเราจะมิกซ์2อย่างเลย คือใส่ทั้งหมูสับและหมูชิ้นด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากอะไรคะ
กระเทียมจ้ะ เจียวกระเทียมก่อนนะ เดี๋ยวเราให้กระทะร้อนแป๊บนึง ไม่ต้องถึงกับร้อนมากนะครับ กระเทียมนี่ชอบเยอะชอบน้อยใส่ตามใจชอบเลยนะ
เวลาเพื่อนๆทำรับประทานเองใช้เป็นตะหลิวเหล็กได้เลยนะคะ อันนี้ เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมเนี่ยหนวกหูนะคะ เราเลยใช้เป็นตะหลิวไม้แทนนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ จะเห็นว่าเชฟแว่นจะเอากระเทียมขึ้นไปพักข้างบนนะ
ตามด้วยหมูสับ
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใช้เป็นหมูชิ้นอย่างเดียวก็ใส่หมูชิ้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่เราจะมีเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่อยากจะใส่หมูสับด้วยนะว่าทำยังไงให้มันไม่เลี่ยนนะคะ
เคล็ดลับไม่ให้หมูเลี่ยนนะครับ คือเราเอาหมูมาลวนไล่น้ำออกไปก่อนนะครับผม
ยังไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ยังครับ แล้วอันนี้หมูจะได้มีรสชาติของกระเทียมติดอยู่ปลายลิ้นด้วยนะ มันจะได้แบบรสชาติแบบอร่อยขึ้นมาอีกนิดนึง
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้หมูที่ไม่ค่อยดีเนี่ย ตอนขั้นตอนที่เรารวนตอนนี้มันจะมีน้ำแล้วก็น้ำมันของหมูออกมานะคะ
มาเยอะนะครับ
ก็ให้เพื่อนๆตักออกทิ้งไปได้นะคะ เราอยากรู้ว่ามันมีน้ำเยอะหรือเปล่าให้เราพักหมูขึ้นไปด้านบนเนี่ย พักไว้สักพักหนึ่งมันจะมีน้ำออกมาแบบนี้
เป็นการไล่น้ำหมูในตัวด้วยนะ อันเนี้ยหมูไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะ
ถ้าไม่มีน้ำเท่าไหร่เราก็ไม่จำเป็นต้องตักออกก็ได้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ หมูชิ้นลงไปคั่วอีกรอบนึงนะ
แนะนำว่าให้ใช้หมูแบบที่มันติดมันนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นสันคอก็ได้นะ
อันนี้เฮียใช้สันนอกนะวันนี้
การที่มันติดมันนิดนึงอะมันจะช่วยให้แบบ เวลาเรากินผัดขี้เมาเผ็ดๆแซ่บๆแล้วมีมันๆเข้าไปนิดนึงโหยมันจะเข้ากันดีแบบบอกไม่ถูกเลยไม่เชื่อลองมาทำดูนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายเนี่ยคนจะต้องติดใจแน่เลย
พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับคราวนี้เรามาผัดพริกกับกระเทียมต่อเลยนะครับผม
สังเกตดูให้ดีนะเชฟแว่นเขาจะพักหมูกับกระเทียมไว้ข้างๆก่อนนะคะ เพื่อให้พริกได้สัมผัสกับกระทะอย่างเต็มที่นะ ผัดจนพริกฉุนแบบประมาณนึงนะคะกะว่าข้างบ้านใกล้ด่าละ <laughs> อันนี้ก็โอเคเริ่มเอาหมูลงมาผัดรวมด้วยเลยนะคะ นั่นขนาดเชฟแว่นเองยังจามเลยนะคะ
อืม
อะไรต่อคะ
เสร็จแล้วตามด้วยเนี่ยครับ กระชาย ชอบมากชอบน้อยใส่ตามใจชอบเลยนะแต่ถ้าเกิดจะให้หอมๆก็คือใส่เยอะลงไปเลยครับผม
อันนี้เป็น
พริกไทยเม็ดครับพริกไทยสดนะใส่ลงไปเลย
พริกไทยเม็ดค่ะ
ตามด้วย
ใบมะกรูด คือเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยมันมีเครื่องเยอะจังเลยอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆทำกินเองนะเพื่อนๆไปซื้อมันมีเป็นชุดขายอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้เป็น
พริกเขียว
พริกเขียวนะคะเป็นพริกจินดานะไม่ได้มีรสเผ็ดอะไรนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะหรือเป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้นะคะพริกเม็ดใหญ่หน่อย เราไม่ได้ปรุงก่อนที่จะใส่ผักนะคะเพราะว่า เราอยากให้ตัวหมูมันหอมกลิ่นเครื่องเทศมากๆนะคะ
อือฮึ ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงนะครับ อย่างไวเลยอันดับแรกน้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้คือซอสฝาเขียวนะครับผมใส่ไป 1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายตามใจชอบเลยนะครับใครชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยอันนี้ใส่ไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะพอนะครับ
โดยปกติแล้วจะบอกว่าถ้าเป็นขี้เมาจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลนะแต่ว่า
อือฮึ
คนสมัยใหม่จะกินติดหวานมากขึ้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายอาจจะต้องใส่น้ำตาลลงไปสักนิดนึงนะคะสักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปหรือน้ำเปล่าตามใจชอบนะครับชอบให้มีน้ำเยอะก็ใส่เยอะมีน้ำคลุกคลิกก็ใส่ปานกลางอันนี้เฮียใส่ไปประมาณ3ช้อนนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม
แล้วก็รวนไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อให้เครื่องปรุงเข้าไปในหมูดีๆนะ
อือฮึ
อันนี้เราใส่ซีอิ๊วดำไปแค่ 2-3 หยดนะคะ เพื่อเอาสีสันให้แบบสีมันดูน่าทานมากขึ้นนะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ใบกะเพรา
กะเพรานะคะ
เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ท้องร้องแล้ว ร่างกายต้องการข้าวตอนนี้ <laughs> เอาไว้ราดข้าวยังสงสัยแซ่บแน่ๆเลย ถ้าใครชอบอยากให้มีน้ำขลุกขลิกก็เพิ่มน้ำลงไปได้นะคะ ก่อนยกขึ้นนะคะ เราจะปิดฝาไว้แป๊บนึงเพื่ออบกลิ่นนะคะ แล้วตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ อบกลิ่นเอาไว้มันจะได้หอมๆนะคะ เวลาที่เราไปเสิร์ฟปุ๊บ คนรับประทานจะได้ติดใจนะคะ
Okay.
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการจัดเสิร์ฟกันแล้ว เพื่อนๆอาจจะแบ่งพริกบางส่วนเอาไว้นะคะ เพื่อไว้ตกแต่งด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงสำคัญ มาชิมกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ ชิมจากหมูชิ้นก่อนนะคะ นี่ คือด้วยความที่เราอ่ะ ผัดตัวของสมุนไพรนะคะ ลงไปรวมกับหมูก่อนที่จะปรุงนะคะ เลยทำให้หมูมันหอมมากๆเลยค่ะ นี่ หมูสับ หมูสับ ดูน่ากินมากเลยอ่ะ ร้อนร้อนร้อน หอมมาก แล้วก็เวลาเราไปซื้อนะ เราไม่ค่อยเจอนะคะ ที่เป็นแบบผัดขี้เมาหมูสับอ่ะ แต่พอมาทำกินเองแล้วแบบ เฮ้ย เออดีอ่ะ อร่อยมากเลยนะคะ หอมทุกคำเลยอ่ะ ไม่ว่าจะทำรับประทานเองหรือทำขายนะคะ บอกได้เลยว่า เมนูนี้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกวันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอตัวไปกินข้าวแล้ว วู้